ของพี่มีแปดไส้วัตถุดิบเราคัดสรรอย่างดีทำใหม่สดทุกวันทุกอย่างของเราที่นี่เราใช้ handmade หมดสามารถเก็บอยู่ข้างนอกได้ สองถึงสาม วันก็ยังคงความกรอบได้อยู่แต่ถ้าเข้าตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันมันทั้งฟูแล้วก็กรอบด้วย ผลลัพธ์กลับมาถือว่าดีถ้าเราเปิดเจ็ดโมงมีลูกค้ามาสั่งไว้บ้างก็มีมาซื้อหน้าร้านก็มีบางวันก็อาจจะพันพันกว่าถ้าตรงวันศุกร์หรือวันเสาร์ลูกค้าแบบได้ฝากไปอะไรเงี้ยก็จะมากขึ้น ครั้งแรกอะทำไปทิ้งไปเป็นปีค่ะส่วนใหญ่ที่ปรับมาจนถึงทุกวันนี้จะเป็นลูกค้าที่เป็นการแนะนำเราก็ปรับลดไปค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแต่เราต้องยอมรับนะเวลาเขามาติอย่าโกรธนะเพราะว่าถ้าเขามาติเราแปลว่าเขาจะมาซื้อเราอีกถ้าเขาไม่มาซื้อเราก็ไม่มาละไม่ติละ พี่ชื่อปุ๊นะคะเป็นเจ้าของร้านกะหรี่ปั๊บค่ะอยู่ตลาดน้อยเจริญกรุงยี่สิบสองบ้านเลขที่ยี่สิบสี่ ของพี่มีแปดไส้ก็จะมีตั้งแต่ไส้ไก่ไส้เผือกถั่วหวานถั่วเค็มมะพร้าวสับปะรดมันสีม่วงฝอยทองใส่ไข่เค็มทุกอย่างของเราที่นี่เราใช้ handmade หมดวัตถุดิบเราก็จะคัดสรรอย่างดีทำใหม่สดทุกวันกรอบนอกนุ่มในสามารถเก็บอยู่ข้างนอกได้ สองถึงสาม วันก็ยังคงความกรอบได้อยู่แต่ถ้าจะเก็บไว้หลายวันมากกว่านั้นก็เข้าตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันมันทั้งฟูแล้วก็กรอบด้วยเวลาทอดเราก็จะใช้เวลามากขึ้นกว่าปกติหนึ่งกระทะนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าเราทอดไม่ถึงกรอบข้างในแป้งข้างในมันคายน้ำออกมาจะทำให้ขนมมันนิ่มเร็วแล้วก็จะอมน้ำมันด้วยน้ำมันเราเปลี่ยนทุกวันถ้าซื้อจากที่ร้านเราไปเนี่ยจะไม่มีการเหม็นหืนแน่นอนราคาเดียวกันหมดค่ะชิ้นละเก้าบาทในหนึ่งกล่องจะใส่ได้ห้ากับสิบ ห้าชิ้นก็สี่สิบห้าบาทสิบชิ้นก็เก้าสิบบาท ผลลัพธ์กลับมาถือว่าดีลูกค้าก็จะปากต่อปากเหมือนกับลูกโซ่กำหนดไม่ได้ว่าวันหนึ่งเราจะทอดได้กี่กระทะเราก็ดูตามออเดอร์ออเดอร์ครบเราก็จะไม่รับเราก็ทำเท่าที่เราไหวเพราะว่าช่วงบ่ายเราต้องเตรียมวัตถุดิบของวันรุ่งขึ้นวัตถุดิบวันต่อวันไม่ได้แบบทำแล้วมาขายทั้งอาทิตย์ไม่ใช่นะทำวันนี้ขายพรุ่งนี้เวลาเราทำงานมีโทรศัพท์เข้าคนที่ทำก็จะไปรับโทรศัพท์หรือคำนวณเป็นตัวเลขแน่นอนไม่ได้ถ้าเราเปิดเจ็ดโมงมีลูกค้ามาสั่งไว้บ้างก็มีมาซื้อหน้าร้านก็มีสั่งมากสั่งน้อยก็แล้วแต่บางวันก็อาจจะพันพันกว่าตรงวันศุกร์หรือวันเสาร์จะมีลูกค้าแบบได้ฝากไปอะไรเงี้ยก็จะมากขึ้น ก่อนนี้พี่มีปัญหาครอบครัวแล้วพี่ก็ยังมีลูกอีกสองคนตกงานเราไม่มีอะไรทำอ่ะช่วงที่เรายังไม่มีงานทำเคยคิดอยู่ว่าจะไปขายของตลาดนัดทุนเราไม่เยอะเนาะดูหลายอย่างว่าจะทำอะไรทำงานก็รับแต่ว่าสิบแปดถึงยี่สิบห้าตอนนั้นที่เรามีปัญหาก็ที่สี่สิบกว่าแล้วมันก็ยากนะกับการไปทำงานนอกจากแม่บ้านถ้าแม่บ้านเงินเดือนเดือนหนึ่งห้าหกพันมันก็ยากนะจะเลี้ยงลูกสองคนก็เลยคิดว่าต้องหาอะไรขายดีกว่าเพื่อนก็แนะนำให้ไปเรียนที่กทมเราก็มาปรับปรุงสูตรของเราเท่านั้นเอง ที่เราเลือกอันนี้เพราะว่าตอนนั้นเราต้นทุนเราไม่มีทำไปทิ้งไปเป็นปีค่ะครั้งแรกอ่ะสี่สิบชิ้นสี่สิบชิ้นยังไม่ค่อยจะหมดเลยตั้งอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่เอาแก๊สปิกนิกทอดอยู่หน้าบ้านเลยมีลูกค้ามาถามเลยนะว่าทอดกินหรือว่าทอดขายบอกทอดขายให้ชิมบ้างขายบ้างอะไรเงี้ยเราให้เขาชิมแล้วก็บอกช่วยแนะนำนิดนึงส่วนใหญ่ที่ปรับมาจนถึงทุกวันนี้จะเป็นลูกค้าที่เป็นการแนะนำลูกค้าแบบทานไปปุ๊บก็บอกรู้สึกว่าไส้นี้มันจะหวานไปนะเราก็ปรับรสไปค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแต่เราต้องยอมรับนะเวลาเขามาติอย่าโกรธนะเพราะว่าถ้าเขามาติเราแปลว่าเขาจะมาซื้อเราอีกถ้าเขาไม่มาซื้อเราก็ไม่มาละไม่ติละ ถ้าใครสนใจอยากจะมาทดลองหรือว่าชิมขนมของเราอย่าเชื่อจนกว่าเราได้ชิมเองแวะมาที่ร้านนะคะตลาดน้อยเจริญกรุงยี่สิบสองบ้านเลขที่ยี่สิบสี่อย่าลืมแวะมานะคะ